ผมก็เป็นผู้ไกล่เกลี่ยธรรมชาตินะครับ โดยที่ว่าบางครั้งมีปัญหาที่สภ.ก็เข้าไปเป็นตัวกลางให้ แต่พอรับทราบว่ามีกฎหมายในเรื่องเกี่ยวกับพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยก็เลยสนใจก็เข้ามาเพื่อที่จะได้เรียนรู้นะครับ แล้วก็นำไปใช้เป็นสิ่งที่ดีมาก อยากจะให้ภาคประชาชนเนี่ยได้รับรู้จะกลับไปให้กับประชาชนรับทราบเป็นกระบอกเสียงให้ประโยชน์สูงมากครับผม
คิดว่าตัวเองพ้นหน้าที่ที่เป็นงานประจำแล้วก็เลยอยากจะช่วยเหลือทางสังคมนะครับมาช่วยผู้ที่ทะเลาะเบาะแว้งกันคืนดีกันนะครับไม่ต้องมาบาดหมางใจกันในการที่ไปฟ้องร้องกันก็เลยอยากจะเข้ามาเป็นตัวกลางเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงร่วมกันคิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีก็เลยอยากมามีส่วนร่วมตั้งแต่เริ่มของกระบวนการยุติธรรมเลยครับ
เป็นการอบรมเรียนรู้เพื่อพวกเราจะได้นำองค์ความรู้ไปช่วยเหลือผู้ที่ลำบากยากไร้ที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับอรรถคดีนะครับแล้วก็เข้าไม่ถึงความช่วยเหลือจากภาครัฐครับ
ไม่เคยได้รู้ว่ามันมีการไกล่เกลี่ยภาคประชาชนครับบางทีไม่มีที่พึ่งเลยประชาชนเหมือนจะหมดหวังถ้ามีผู้ไกล่เกลี่ยแบบภาคประชาชนเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดสังคมที่ดีแล้วก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายของประชาชนด้วยครับ
จากที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการที่ไกล่เกลี่ยมาเลยก็เนื้อหาเนี่ยได้ลงไปลึกของการเจรจาไกล่เกลี่ยทำยังไงให้ออกมาเป็นผลลัพธ์ที่เป็นสันติภาพมากที่สุดนะครับ
ดีมากๆเราได้ความรู้มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันก็เป็นความประทับใจอีกอย่างหนึ่ง
จากที่ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวไกล่เกลี่ยพอได้มาฝึกอบรมโอ้โหมันดีมากเลยเป็นจิตอาสาที่สามารถช่วยเหลือประชาชนได้ภาคภูมิใจที่ได้เข้ามาอบรม
คือก่อนหน้านี้มาแบบไม่มีความรู้เลยครับดังนั้นก็เลยไม่รู้หรอกว่าผู้ไกล่เกลี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องทำอะไรบ้างมีบทบาทมีหน้าที่ยังไงแต่พอหลังจากได้อบรมแล้วครับมันรู้สึกว่าอ๋อการที่เรามาอบรมเนี่ยเมื่อเราจบไปแล้วเราได้ทั้งเกียรติบัตรแล้วก็ใบอนุญาตเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างประโยชน์ได้มากกว่านี้เพราะจริงๆคิดว่าตอนมาก็แค่แบบอบรมธรรมดาทั่วไปครับไม่ได้มีอะไรแต่ไม่คิดว่ามันจะสร้างประโยชน์ให้กับทั้งคนรอบข้างแล้วก็สังคมด้วยครับผม
เป็นกลางเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นการกุศลค่ะถามว่าทำไมถึงเป็นกลางเพราะว่าหลักสูตรนี้มันเป็นหลักสูตรที่เราอาจจะต้องไปช่วยคนนะคะแล้วก็ทำให้เขาสามารถที่จะประนีประนอมหรือว่ายุติข้อพิพาทอะไรกันได้นะคะมันก็จะทำให้เราเป็นกลางและเป็นธรรมมาด้วยกันนะคะเป็นเพื่อนนะคะในกลุ่มที่เรามาเรียนด้วยกันนะคะเราจะมีเครือข่ายและเราก็จะมีเพื่อนที่มีความคิดคล้ายๆกันมีจิตที่เป็นกุศลคล้ายๆกันที่เราจะไปทำเพื่อสังคมเหมือนๆกันค่ะ
น้องๆพี่ๆหรือทางมหาลัยท่านอธิการครูตู่ครูหนุ่ยรวมทั้งอาจารย์ที่นี่นะคะดูแลดีมากแม้กระทั่งพนักงานทำความสะอาดก็น่ารักก็เลยรู้สึกอบอุ่นคิดว่าถ้าทองสุขทำอะไรอีกกรมคุ้มครองสิทธิ์ทำอะไรอีกเราก็จะเข้ามาร่วมกิจกรรมค่ะ